ก็งาน สวัสดีกันด้วยนะครับผมสำหรับ ร้าน Inter Service Air นะครับ วันนี้มาพัดลมนะครับ ก็ รับงานพัดลมมาประมาณร้อยตัวครับร้อยตัว นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับ สำหรับพัดลมนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับ ฮาตาริครับทั้งหมดฮาตาริครับ พัดลมฮาตารินะครับ พัดลมฮาตาริทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ล้างเช็ดนะครับ ก็ อาการเสียก็มีมอเตอร์เสีย นะครับมี มอเตอร์ตัวเล็กมอเตอร์ส่ายนะครับ เอ่อมอเตอร์ส่าย ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรนะครับสองอาการ แกนซักไอ้แกนมอเตอร์นะครับแกนมอเตอร์ แกนมอเตอร์นะครับ ก็ชุดแกนนี้ครับชุดแกนนี้ประมาณนี้นะครับชุดแกนนี้ หลวมนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ยกขึ้นลงได้นะครับ นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ สองเส้นนี้ก็ไปหาคาปานะครับ พัดลมเกือบร้อยตัวนะครับรอบนี้ เกือบหนึ่งร้อยตัวนะครับ เอามาซ่อมกันนะครับ ชุดใหญ่ชุดนี้พัดลม พัดลมทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ส่วนที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ อ๋อตัวนี้ครับที่เสียบ่อยนะครับ เสียบ่อยเสียเยอะเสียประจำนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับตัวนึงประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เวลา ดูดใบนะครับเวลาดูดใบก็ต้องใช้ ต้องใช้ตัวดูดช่วยด้วยนะครับในตัวนี้ครับ สามขานะครับ เวลาดูดเอาใบออกมานะครับเพราะว่า ส่วนมาก สนิมมันจะขึ้นตามบริเวณแกนมันครับ นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ต้องมีตัวดูดนี้ด้วยนะครับ เพื่อนที่หัดทำพัดลมก็ ประมาณนี้นะครับ ซื้อตัวดูดมาด้วยนะครับ นะครับ ส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ นี่ก็ใส่มอเตอร์ส่ายนะครับมอเตอร์ส่าย นะครับ ใส่กับชุดนี้ครับมอเตอร์ส่ายนะครับ มอเตอร์ส่ายนะครับ ยึดกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดแกน แกนมอเตอร์นะครับแล้วก็ ตัว ลูกปืนนะครับ แกนมอเตอร์นะครับตัวนี้ ก็ พอซ่อมเสร็จก็หยอดน้ำมันนะครับ ใช้เป็นหลอด ใช้เป็นหลอดฉีดยาก็ได้นะครับ เติมไปนิดนึงครับ เติมน้ำมันไปนิดนึงน้ำมันก็ใช้น้ำมันที่ว่ามัน เอ่อไม่ไวไฟนะครับ เติมไปนิดเดียวแล้วก็หมุนหมุนนะครับ วางทิ้งไว้นะครับ ครับ เติมมานี่แล้วหมุนนะครับ หมุนนะนิดเดียวนิดเดียวนะครับนิดเดียวเติมเติมที่แกนมันนะครับช่วยหล่อลื่นนะครับ ครับ แล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้านาทีนะครับน้ำมันมันได้ลงน้ำมันตัวนี้มันเป็นน้ำมันที่ ไฟไม่ถึงกันนะครับ น้ำมัน เขาเรียกน้ำมันหม้อแปลงนะครับ น้ำมันหม้อแปลงนะครับ หรือว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ ของแอร์วันนี้ครับไฟมันจะไม่ถึงกันนะครับ มันจะเป็นน้ำมันพิเศษนะครับ ไม่เหมือนกับน้ำน้ำมันทั่วไปนะครับ น้ำมัน คอมเพรสเซอร์น้ำมันวันนี้ก็เอามาใช้ หล่อลื่นได้ครับ ดีกว่าน้ำมันทั่วไปเดี๋ยวมันเวลาโดนขดลวดแล้วมันช็อตได้ครับมันเข้าถึง ตัวน้ำมันน้ำมันตัวนี้มันดีกว่าครับ นะครับ ใช้หลอดกับ หลอด ฉีดยานะครับแล้วออกไปนิดเดียว นะครับ ครับนิดเดียวนะครับบริการทำพัดลมเทคนิคนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หรือว่าเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับประมาณสักสามนาทีห้านาทีนะครับ ทิ้งไว้พักนะครับให้มัน ให้ น้ำมันมันลงไปหล่อลื่นที่แกนนะครับ นะครับประมาณนั้นนะครับก็ช่วยได้ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ครับ แต่ตัวนี้ส่วนมากจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับถ้าเกิดมีการเสียนะครับ ตัวนี้นะครับเรามือดูนะฟังเสียงครับ นะครับ เทสง่ายๆครับแต่ประประมาณนี้ก็เสียแล้วแสดงว่าเฟืองมันรูดนะครับ ส่วนมากเฟืองมันจะรูดนะครับตัวนี้นะครับ เฟืองมันรูดนะครับ ขออนุญาตดู อะไรนะครับ อะไรที่เปลี่ยนไป นี่ครับอะไรที่เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยครับเสียแล้วเสียหมดแล้ว รูดครับรูดรูดหมดเลยครับ ขอเป็นสิบตัวครับอะไร ครับ นี่ครับมอเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ มอเตอร์เสียเสียหมดเลยเนี่ยครับ ก็คือรูดหมดครับเนี่ยเทสง่ายๆครับ นะครับรูด เห็นไหมรูด มันส่ายไม่ได้แล้วถ้ามันรูดประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ส่วนมากจะรูดนะครับ นะครับ หมุนเองได้ครับธรรมดามันหมุนไม่ได้ นะครับดูครับ ดูว่าหมุนได้ ธรรมดามันมันจะหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้นะครับตัวนี้เทสง่ายๆเลยครับไม่ต้องแกะออกมาดูนะครับ เดี๋ยวผมเทสให้ดูครับ ไอ้ตรงตัวเล็กนะครับเดี๋ยว ดูท่อน น็อตก็ได้ครับน็อต น็อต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  มันหมุนได้เลยครับ สังเกตแกนนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม มันหมุนได้ครับ หมุนได้รอบเลยครับแสดงว่าเสียแล้วนะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ส่ายนะครับ เป็นมอเตอร์ส่ายนะครับ ที่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นใบเป็นใบมันนะครับเป็นใบ ใบพัดส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาครับใบพัด มันแค่ติดนะครับ เพราะมันขึ้นสนิมตรงแกนกลางนะครับต้องขัดนะครับ ใบอย่างดีครับเป็นพลาสติกนะครับก็รุ่นนี้ไม่มีอะไรมากมาย นะครับแล้วก็แกะ ถ้ามอเตอร์เสียก็เปลี่ยนมอเตอร์เลยครับ แล้วก็เปลี่ยน ตัวมอเตอร์ ส่ายนะครับถ้าเสีย เรียกว่าคาปา นะครับอุปกรณ์มีไม่เยอะครับซ่อมง่ายๆนะครับสำหรับ สำหรับพัดลมรุ่นนี้นะครับ แต่เวลาเราถอดจะลืมนะครับซื้อไอ้สามขานี้ไว้ครับ ถอดง่ายนะครับนั่นถอดไม่ออกมันเป็นสนิมนะครับ นี่ครับดูก็ดูมีตำแหน่งของ capacitor นะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับสี่ร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเสียเสียตัวนี้แต่ แล้วก็มอเตอร์เสียแล้วก็แกนเสียแล้วก็ มอเตอร์ส่าย นะครับมอเตอร์ส่ายตัวนี้นะครับ ที่ว่าเสียบ่อย นะครับว่าเราเจอกันทีซ่อมกันทีเป็น ยี่สิบตัวนะครับของที่ร้านนะครับ ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับก็มาอธิบายพัดลม คร่าวๆนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ขอบคุณครับผม กับร้าน Inter Service Air นะครับผม